เอ้ยคุณครับ คุณครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ย
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ดีนะครับ ที่เราสองคนเนี่ยขึ้นเกาะไม่ได้ทันไม่งั้นแย่แน่เลย
แต่ เหลือกันอยู่แค่สองคนแบบนี้ ก็เหงาแย่สิคะ
ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมมีถุงยางชีพ
ผมไม่ชอบ
ผมชอบปลอดภัยดี
จินตนาการฟุ้งซ่านเกินไปไหม ไม่มีหรอกคนไปติดเกาะมันใช้ไม่ได้จริงในชีวิตจริง
เฮ้ย ผมยังเคยใช้เลย จะชวนสาวไปว่ายน้ำเขาบอกกลัวจม ไม่เป็นไรบ้านพี่มีถุงยางชีพชอบ
ๆ ไม่ชอบ
สุดยอดไปเลย
ชอบมาก
ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบ รีบโหวตเข้ามานะครับ คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลยสำหรับกล้อง Fish Eye Lomo
ถ้าคุณส่งคลิปเข้ามาอย่าลืมด้วย เกณฑ์เพื่อนๆเข้ามาโหวตกันเยอะๆ คลิปไหนได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุด รับไปเลยเงินสด 100,000 บาท นอกจากนั้นแล้วรางวัลอื่นรอคุณอีกเยอะแยะมากมาย